ยาวเริ่มงอกแล้วนะคะ แต่เป็นพันธุ์เลื้อยนะคะ เราจะให้เลื้อยต้นมะม่วงนะคะ โรยไปสี่เม็ดขึ้นทั้งสี่เม็ดนะคะ นี่ค่ะ เราได้เก็บถั่วหมดล็อตแรกนะคะ ล็อตที่สองเริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีฝักบางต้นก็มีฝักแล้วนะคะ เม็ดที่เราโรยก็เริ่มโตนะคะ นี่ก็คือ คะน้าใบหยิกนะคะ เริ่มมีใบจริงขึ้นมาสามใบแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ เม็ดแต่ละอย่างก็งอกนะคะ เม็ดผัก อันนั้นจะเก็บเป็นเม็ดพันธุ์นะคะ ถั่วฝักยาวหรือถั่วพุ่มนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้โรยเม็ดไปสามวันยังไม่งอกเลยนะคะ ใส่เม็ดพันธุ์นะ ส่วนอันนี้เราโรยแล้วนะคะ พวก คะน้าใบหยิก ใบม่วงใบยาวนะคะ แคล้วอะค่ะ หลายสายพันธุ์นะคะ เพิ่งจะงอกนะคะ เดี๋ยวเราต้องลงใส่กระถางแล้วนะคะ อันนี้มีเริ่มมีใบจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะยืดนะคะ เราต้องรีบลงนะคะ ส่วนอันนี้เลดิสนะคะ อันนี้ที่เราลงในกล่องโฟมนะคะ เขาเริ่มมีหลายใบแล้วนะคะ มีใบจริงสามใบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไดโนเสาร์กับคะน้าใบเขียวนะคะ ใบหยิกอะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดตามและ Subscribe นะคะ ช่วงนี้มะนาวเริ่มแตกดอกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็มีนะคะ เริ่มมีดอกค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ตามว่านต่างๆก็เริ่มมีดอกนะคะ ช่วงนี้ว่านทั้งหลายจะมีออกดอกนะคะ นี่มะนาวยักษ์นะคะ เริ่มลูกใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ผักแมวนะคะ เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หัวนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ มีเขียวๆโผล่มาแล้วนะคะ